You said I just got the pop, get into it, yeah. Pop out with a truck.
รีบไปจ้ะภรรยางอนแล้ว
ภรรยารอสามีด้วย ไม่รอว่ะ
อยากกลับบ้านจัด
คนมีคู่ไม่รู้หรอก
อะไรนะ คนไม่มีคู่ไม่รู้หรอก
เหงาเฉย
ฮาน่าฮาน่าฮาน่าอมของพี่ไหม
อะไร
ลูกอม
ฉันคิดถึงเธอ
ฉันจะเป็นลมแล้ว
จะหนัก
พาฉันไปไหนได้ไหม
ฉันไม่ไหว
กลับบ้านแล้ว
ฉันอยู่นี่มาหกวันแล้ว
ฉันออกจากเขานี้ไม่ได้จริง
อาจารย์มีคนอยากจะเล่นลิซ่า ไม่ ลิซ่า อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไรครับ
เขาเป็นลิซ่าแล้วเราจะเป็นอะไร
เป็นสามีครับ
อุ๊ย เขาก็ยังเป็นลิซ่าอยู่